เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Tales Runner นะผม ก็เป็นเกมในตำนานอีกหนึ่งเกมนะครับที่กำลังจะปิดให้บริการในวันที่ 8 สิงหานี้นะครับผม วันที่ 8 สิงหานะครับผมพ.ศ. 2566 นั่นเอง ตัวเกมจะทำการปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ตอนนี้วันที่อัดคลิปเนี่ยผมอัดวันที่ 25 นะ จะได้ลงวันไหนอันนี้ยังไม่แน่ใจนะ <laughs> ว่างวันไหนก็จะลงวันนั้นเนาะเกมนี้เป็นเกมที่เปิดมานานละยอมรับว่าสนุกพอสมควรครับยอมรับว่าสนุกสมัยนั้นนะสนุกนะแต่สมัยนี้ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แล้ว เนาะเนื่องได้ว่ามันมีปัญหาหลายอย่างก็ปัญหานี่ ก็คือว่า มันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนั่นแหละ ยุคสมัยนี้คนเขานิยมไปเล่นมือถือถ้าเกม Tales Runner port เกมจากคอมลงในมือถือนะ คนมันก็ยังเล่นอยู่ถอดลงไปแบบต้นฉบับที่เราเล่นในคอมเนี่ยถอดลงไปให้มันไปอยู่ในมือถือเลยนะแล้วก็ทำให้ของมันได้ง่ายง่ายขึ้น ทำให้ของให้ point ทั้งอะไรเนี้ยมันได้ง่ายขึ้นจะดีมากๆเลย มันจะทำให้เกมไปต่อได้ <coughs> เหตุผลที่คนเลิกเล่นเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือเขาไม่ค่อยมีเงินที่จะซื้อคอมมาเล่นเท่าไหร่เพราะว่าเราจะซื้อคอมทีนึงก็ 4,000 5,000 10,000 9,000 10,000ถ้าเอาแบบลื่นๆก็ 10,000 เนี่ย 10,000เล่นเกม Tales Runner อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยคุ้มแต่ถ้าเขาซื้อโทรศัพท์เนี่ย 4,000 เนี่ย เขาเล่นได้แล้วFree Fire ROV อ่ะคือแบบ 4,000 อะไรอย่างเงี้ยหรือโทรศัพท์ที่มันติดโปรราคา 1,000 กว่าบาทอย่างในเซเว่นเนี่ย 1,000 กว่าบาท 1,000 นิดๆ 2,000 นิดๆเนี่ยซื้อมา เล่น ROV เล่น Free Fire ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ความจำก็อยู่ที่64 กิกบ้าง128 กิกบ้างคือ มันจับต้องได้ง่ายกว่าของคอมมากๆเลยครับคอมมันค่อนข้างจะใช้งบสูง มันก็เลยกลายเป็นที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมไปสมัยก่อนเนี่ยร้านเกมมันเยอะ ร้านเกมมันเยอะคนก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้อง ซื้อคอมไงกูก็10 บาทชั่วโมง10 บาท10 บาท10 บาทเล่นร้านเกมซึ่ง Tales Runner เนี่ยผมเล่นมาแต่สมัย TOT ละ <laughs> ผมจำได้แม่นเลยนะว่าผมเล่นมาแต่สมัย TOT แล้วสมัยนั้นเนี่ยการที่เราจะผสมชุด ชุดไหนวะชุดเนี้ย สักชุดหนึ่งเนี่ยมันใช้เงินเยอะมากๆเลย มันใช้ point เยอะมาก คือคุณต้องไปเก็บการ์ดมาเนาะการ์ดตามด่านเนี่ยนะเก็บการ์ดตามด่าน เก็บการ์ดเสร็จปุ๊บ คุณก็ต้องใช้ point ในการผสมซึ่งผสมทีนึงมันก็ใช้หลายหมื่นนะ ขั้นแรกเนี่ยมันก็ถูกหน่อยเนี่ยอย่างเสื้อเทพผู้พิทักษ์เนี่ยขั้นแรกมันก็ถูกหน่อย ก็ประมาณ 5,000 หรือหมื่นกว่าบาทเนี่ยแล้วมันก็ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือ มันก็เยอะนะสมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนนี่ TR นะครับ เกมนี้ point จะแทนด้วย TR นะครับผม จะแทนด้วย TR เนาะ หายากมากครับ เพราะว่าเราเล่นเกมนึงได้บางทีได้10 บาท 15 บาท 20 บาท 30 บาท 100 นึงอะไรเงี้ย ถ้ามีคูณกิจกรรมก็จะ200 300 500 อะไรเงี้ย และที่มันยากกว่านั้นไม่คืออะไร คือการที่เราต้องมาเก็บการ์ดเนี่ย การ์ด5ดาวเนี่ยนะ เป็นอะไรที่ยากมาก เพราะว่าสมัยก่อนน่ะ ชุดมันไม่ได้บวกโชคเวอร์เหมือนสมัยนี้ สมัยนี้คุณดูนะ โชคผม700 นี่คือโชคตัวละครผมนะ700เซตบางเซตเป็นพันสองพันเลยนะสำหรับโชคอ่ะ เพราะฉะนั้นมันทำให้เราได้การ์ดได้ง่ายขึ้น อันนี้คือตัวละครผมนะครับผม ก็มีเซตจากกิจกรรมเยอะแยะเลย <laughs> เซตจากกิจกรรมเยอะแยะเลยตัวละครผมนะครับผม เยอะแยะไปหมด <laughs> ก็รู้สึกเสียดายนะ ที่มันจะ ปิดให้บริการนะครับผม ก็รู้สึกเสียดายนะ ก็เสียดายพอสมควรนะ ไม่ใช่ไม่เสียดาย ผมใส่เป็นอะไรวะ จำไม่ได้ผมใส่เป็นอะไร ใส่เป็นตัวนี้แล้วกัน จำไม่ได้ ส่วนตัวนี้ แรงมันมีอยู่แล้ว อันนี้เป็นอะไร อันนี้ควบคุม บวกควบคุมไป โอเค ตัวนี้ใส่เป็นตัวนี้ โอเค แล้วครับ ก็วันนี้เป็นวันอัปเดตของเกม ไม่ใช่วันนี้แหละ น่าจะเป็นวันนี้ประมาณวันนี้วันอะไรวะอังคาร โอเค วันนี้เกมอัปเดตเนาะ ก็อัปเดตกล่อง7บาป <laughs> กล่อง7บาป กล่องบาป7ประการนะครับผม กล่อง บาป7ประการ แล้วก็กล่องคุณธรรม7ประการนะครับผม ซึ่งมาขายในราคา point นะครับผม 1,000 point หรือว่า 1,000 TR นั่นเอง โอ้โห คือแม่ง โอ้โห คือสุดแล้วอ่ะ <laughs> เนาะ คือเกมจะปิดแล้ว แล้วก็มีเอาเซตอันนี้มาขายด้วยนะครับ เซตลูซิเฟอร์นะครับผม ซึ่งเซตลูซิเฟอร์เนี้ยเราจะต้องไปเก็บ อันนี้มาให้ได้ก่อน เก็บลูกแก้วของมันแล้วก็ถึงจะมาผสมเป็นตัวนะครับผม เนี่ย ก็คือมันเป็น ไอเทม 3S นั่นเองนะครับ ย้ำว่า 3S โอ้โห คือมันอะคือแบบ โอ้โห ก็คือเอามาเล่นก่อนเกมปิดได้ มันเลยเนี่ย อันนี้ 7 วันนะครับ อันนี้มันจะขาย 7 วัน อันนี้คือเซตของลูซิเฟอร์นะครับ status โอ้โห สุดยอดนะไม่ต้องห่วง ระดับความหายากนี่สุดๆนะครับบอกเลย <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไม่สุ่มกล่อง7บาทเนาะ กล่อง7บาทพี่นะกู ทำไมติดกล่อง7บาปวะ ผมจะไม่สุ่มกล่องบาป7ประการนะผมจะสุ่มกล่องคุณธรรมนะครับผม คุณธรรมเพราะว่ากล่อง บาป7ประการเนี่ยมันมีเซตขายอยู่แล้วไงเราไม่ต้องไปตามหาเนี่ย มันมีเซตขายอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะเอากล่องนี่กล่องคุณธรรม7ประการนะครับผม มัน1อันเท่ากับ 1,000 point เนาะผมมี point เท่าไหร่มี point 4ล้าน เนาะเดี๋ยวเราซื้อกันดีกว่า จำกัดการซื้อไหมเนี่ยไม่จำกัดหรอกมั้ง เอาละครับผมหลังจากที่ผมซื้อกล่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช้เวลาพอสมควรนะ คือไหนๆเขาก็จะปิดเซิร์ฟแล้วเนาะเขาก็น่าจะทำแบบ ระบบ ซื้อกล่องที่แบบซื้อทีละ10กล่องก็ได้หรือซื้อทีเดียว100กล่อง50กล่องเนี่ยอันนี้ขายทีละกล่องกล่องละพัน point อ่ะพัน TR ผมนั่งกดชิบหายเลยกดทีละกล่อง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 โอ้โห แม่งโคตรปวดนิ้วอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 700กล่องนี่คือผมกด700ครั้งนะ point ผมจาก4 ล้าน 4เหลือ3 ล้าน 7 แสนนะครับผมถ้ากดออกมาเป็นตังค์จริงได้นี่แจ๋วเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคครับผม ไหนๆเกมก็จะปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะมาสุ่มกล่องคุณธรรม7ประการนะครับผมกล่อง บาป7ประการเนี่ยเราจะไม่สุ่มนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีเซตขายของมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไปซื้อมาเล่นได้เราไม่จำเป็นต้องสุ่ม เพราะฉะนั้นเราจะสุ่มตัวนี้แทนเราจะเริ่มแรกที่กล่องตัวนี้เลยนะครับผมกล่องคุณธรรม7ประการอ่อนน้อมนะครับผมก็จะเป็นตัวละครทุยจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผม สัตว์เลี้ยง Triple S นะครับ 3S นั่นเองนะครับผม ไม่รู้จะได้ไหมนะครับจำนวน100กล่องนะครับผมเราก็จะเปิดกันอย่างรวดเร็ว <laughs> ไม่ให้เสียเวลานะครับเราจะเปิดทีละ10กล่องครับกดไป โอ้โห ไม่ออกครับมันก็เลทมันก็จะออกยากหน่อยนะครับผมเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว มันคงไม่ได้กันง่ายๆหรอก โอ้ได้ของดีเยอะอยู่นะเนี่ย สำหรับสายสะสมแฟชั่นนี่ของสอบเลยเนี่ย <laughs> อายา เฮ้ยนี่ปีกดีเฮ้ย รู้สึกเหมือนจะเป็นปีกเอ้าเฮ้ยมีไหนวะ เลยไหนวะ มันอยู่ข้างบนอะ เฮ้ย ได้มงกุฎทูตสวรรค์ผู้ทรยศด้วยเอ้ยผมชอบมงกุฎนี้นี่ ผมชอบมงกุฎนี้ไอ้เยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้แจ๋วเลยครับแจ๋วเลยเราได้ปีก อันไหนวะมีไหนวะปีก เรามาดูก่อนนี่เราได้ปีกนี้นะครับผมน่าจะเป็น 2S นะ น่าจะเป็น 2S นะครับผมไม่น่าจะเป็น S เดียวนี่แล้วก็อันนี้ผมชอบมากนี่มงกุฎนี่ มงกุฎ ไอ้ยามงกุฎทูตสวรรค์ผู้ทรยศ เสียงไม่อย่างเท่ เดี๋ยวเราไปเปิดต่อนะครับผมเราเลย70กล่องครับผมโอ้เขาท่าเนี่ย แหวนโครงกระดูกซ่อมแซมโอ้โห ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่ จะออกบ้างไหมคิดว่า100กล่องออกไหมเฮ้ย 2S ใช่วะ 2S เอาว่าแม่งแร แม่งแร ถือว่าเราได้ของแรนะถ้าเราได้กรอบทองนี่คือเราได้ของแร กรอบทองจริงสีม่วงก็ถือว่าแรแล้วล่ะสีม่วงก็ถือว่าแรแล้ว สีม่วงนี่ก็ถือว่าแรแล้วนะ เหลือ30กล่องนะครับผมไม่ออกไม่เป็นไรครับเราไม่ได้อะไรอยู่แล้วโอ้โห แม่งออกปีกนี้ซึ่งปีกนี้ผมมีอยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไรครับเราได้ 2S 2 ชิ้นเลยนะ น่าจะเป็น 2S นะไม่ 2S ก็เกรด S เนี่ยแหละ2ชิ้นเลยนะครับผมโอ้โหเขาท่าเฮ้ยเขาท่าเฮ้ย ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะผมก็เลยไม่ค่อยเข้าใจว่าแบบไหนTriple S แบบไหน 2S แบบไหน S เดียวไม่ค่อยเท่าไหร่ละ โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับกล่องแรกหมดไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูคอลเลกชันกันดีกว่านะครับ ดูคอลเลกชันดีกว่าโอ้โหคอลเลกชันนี้ level up แล้ว ดู S หน่อยสิ S จะเป็นสีม่วงอ๋อ เกรด S เป็นสีม่วงโอเคเข้าใจละ เกรด S จะเป็นสีม่วงนะครับผมแต่ว่าสี เหลืองก็มีสีเหลืองก็มี อ๋อแบบนี้ก็เป็นเกรด S เหรอไม่ใช่ 2S เนาะถ้า 2S ล่ะ 2S อ๋อผมเข้าใจละ 2S มันจะมีแวววาวมันจะมีแวววาวมันจะมีแบบ แสงระยิบระยับอ่ะ เข้าใจละเข้าใจละ ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนานเท่าไหร่นะก็เลยไม่ค่อยจะอะไรมากเท่าไหร่ ส่วนมาก 2S พื้นหลังจะเป็นสีแดงนะโอเค 3S นี้ จะเป็นอย่างเงี้ยแวววาว <laughs> บอกไม่ถูก <laughs> โอเคส่วนมากเราได้ของเกรด S มาเยอะพอสมควรนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราหากล่องกู <laughs> กล่องหาย แนวว่ากล่อง โอเคเรามาต่อกันที่กล่องอันนี้แล้วกันนะครับผม กล่องคุณธรรม7ประการมัธยัสถ์นะไม่รู้อ่านถูกว่าซึ่งปีกเนี่ยผมมีละ แต่เป็นปีกระดับ2S นะครับ 3S ผมยังไม่ได้โอเคครับผม เรามาสุ่มกันเลยนะครับผมจัดไป100กล่องครับ โอ้โห มาถึงได้ 2S เลย มาถึงได้หน้ากาก 2S เลยว่าเอ้ย ของฟรีก็อย่างเงี้ยแหละเขาอาจจะปรับเรท <laughs> ได้ 2S อีกแล้วน่าจะเป็น 2S นะ เฮ้ยมันอยู่ข้างบน 2S เขาน่าจะปรับเรทนะ <laughs> ปรับเรทนะดินะเดี๋ยวเกมจะปิดแล้วอะปรับเรทนะ ไอ้เยอะ 2S มาอีกแล้วแล้วก็เกรด S โอ้โหมงกุฎโอลิมปิกโอ้โห ได้ของรัวๆเลยว่ะท่านผู้ชม ที่จริงของซ้ำมันน่าจะเปลี่ยนเป็น TR เนาะ โหรวยเลยอะ <laughs> ปั๊มตังเลยบอกเลยปั๊มตังเลย โอ้โห น่าจะของดีทั้งนั้นเลยว่ะ 2S อีกแล้ว 2S แล้วก็เกรด S นะครับผมโอ้เขาท่าที่จริงมันน่าจะมีระดับบอกเลยนะว่าเป็นกี่ S กี่ S ระดับเท่าไหร่โอ้ยอันนี้ 2S ที่จริงมันน่าจะมีระบุบอกตรงนี้เลยนะแบบนี่ A ก็ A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  B B อะไรเงี้ย เพราะว่าเกรด S บางเกรดมันก็พื้นหลังมันก็เป็นสีเหลืองไง อายา ได้ 2S อีกแล้วครับ Tales Runner ฉลองครบรอบ15ปีโอ้โหเหลือ30กล่องครับจัดไป โอ้โหเปิดของมันนะบอกเลย ถ้าเราไม่ได้ซื้อด้วย point เนี่ยถ้าเราจะซื้อด้วย cash นี่หมดเยอะนะเผลอๆเป็นแสนเป็นโอ้โหหลายแสนอยู่ เพราะว่ากล่องหนึ่งมันแพงพอสมควรนะมันไม่ได้ถูกไง เฮ้ย จะกด10กล่องไปกดกล่องเดียวอะเอ้ย เข้าท่าเนี่ยเดี๋ยวโอ้โห 2S 2S แจ๋วแจ๋วครับหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับกล่องที่2นะครับ ต่อมาแล้วก็มาดูกล่องนี้กันเลยนะครับกล่องนี้คือกล่องคุณธรรม7ประการเมตตานะครับผมซึ่งผมมีระดับ 2S อยู่แล้วนะครับเป็นรองเท้า 2S เนาะ 3S ไม่มีนะครับผม ไม่มีนะครับทำอีเวนต์ไม่ทัน <laughs> ดูซิว่า700กล่องของเราเนี่ยเราจะได้ 3S มาครอบมาใน เราจะได้ครอบครองหรือเปล่า สักชิ้นก็ยังดีสำหรับ700กล่องตอนนี้หมดไปแล้วประมาณสัก 200-300 กล่องเนี่ย ยังไม่ออกสักชิ้นเลยนะครับผม เรทถ้าจะออกยากพอสมควรนะครับแต่ที่แน่ๆ 2S นี่ออกบ่อยนะเนี่ย 2S เนี่ย ออกบ่อยนะ ต่อไปเปิดไปเปิดไป โอ้โหรองเท้าเสือสมิงคลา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 ว เปิดมันเลย กี่นาทีแล้วเนี่ย8นาทีแล้วนะ โอ้โหชุดผู้ทรงเสน่ห์นะครับหุย ได้ 2S 3 อันน่ะโอ้โห มึงก็โหดไป ได้ 3S 2 เอ้ยได้ 3S ไว้ 2S 3 อัน โอ้อันนี้ก็ได้โอ้โห คือสุดติงอะ โอ้โหได้แต่ของดีทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้สำหรับคนอื่นอาจจะมองว่าไม่ดีนะแต่สำหรับผมผมมองว่าดีเพราะอะไรของฟรี <laughs> คิดแรงมากของฟรีอ่ะเอ้ย 2S ออกอีก2ชิ้นครับผมโอ้โหแม่ง ของแม่ง drop ดีว่ะ ก็กล่องคุณธรรม7ประการเนี่ยทุกกล่องเนี่ยจะ drop ของเกรด B ไปจนถึง 3S นะครับผม rate drop จะเป็นประมาณนี้ ประเภทที่ drop ส่วน rate drop นี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่เฮ้ยอันนี้ของใหม่เลยเนี่ย ใช่เปล่าวะ <laughs> ของใหม่หรือเปล่าไม่รู้เกล็ดน้ำค้าง แข็งพันปี ก็เรียกยากพอสมควรนะครับผม โอ้รอบนี้ไม่ออก 2S นะครับแต่ออกเป็นเกรด S แทนนะครับผมไม่ว่ากันไม่ว่ากันโอเคหมด กล่องเมตตาหมดไปแล้วนะครับต่อไปมาที่กล่องบริสุทธิ์บริสุทธิ์นะครับผม บริสุทธิ์ของเราเนี่ยก็จะเป็นของหน้ากากนะครับผมจำนวน100กล่อง มาเลย เปิดไป ไอ้ยาเอ้ยได้2อันเลยอ่ะ 2S 2อันเลยครับผมอันนี้อะไร booster Doctor Hell นะครับผมแบบซ่อมแซม ได้มงกุฎมาอีกแล้วครับผม เปิดไปยาวๆครับเปิดไปยาวๆครับ <laughs> เปิดมันเลยครับโอ้ได้ 2S 3ชิ้นนะครับผมโอ้โห2ชิ้น3ชิ้นทุย2ชิ้น ถ้าผมพูดอะไรผิดหรือเรียกอะไรผิดผมต้องขอโทษด้วยนะต้องขอโทษด้วยจริงๆ <laughs> โอ้ซ้ำเยอะมากเลยอ่ะคือถ้าของซ้ำเปลี่ยนเป็น point นี่มึงเอ้ยรวยแล่บอกเลยอายารองเท้า 2S มาอะไร แต่งตัวมันเลยบอกกัน <laughs> จัดไป เฮ้ยปีก Death Knight ครบสักทีเว้ยเฮ้ย ปีก Death Knight นี่ไอเซตไออะไรวะไม่ใช่อัศวินต้องสามนะ เซต Death Knight อ่ะผมได้เซตครบแล้วขาดอย่างเดียวขาดปีกมัน หัวตัวรองเท้าแขนนี่คือได้ละขาดปีกปีกเอาไม่ได้มันไม่มีให้แลก <laughs> มันมีให้แลกโอ้ได้ซ้ำอ่ะไม่เป็นไรได้ซ้ำ ไม่เป็นไรกล่องละ1,000 TR เองคิดอะไรมาก <laughs> คิดอะไรมากวะกล่องละ1,000 TR เองเนาะ <laughs> เหลือกล่อง10กล่องสุดท้ายนะครับผมสำหรับกล่องบริสุทธิ์นะครับผมเราก็ 3S ก็ไม่ออกอยู่ดีครับผมโอเคไม่ว่ากันไม่ออกเราก็ไม่โกรธถ้าเราก็ได้อย่างอื่น เอาละผมต่อมากล่องซื่อสัตย์นะครับผมกล่องซื่อสัตย์นี่จะเป็น boost นะครับผมเป็น boost 100 กล่องครับผม จัดป่ะ โอ้โหได้ปีกยูนิคอร์นในฝันนะครับผม 2S 1 ชิ้น กด Enter ก็ได้เราจะได้รู้ว่าอะไรออก แต่มันจะไม่ตื่นเต้นไง ไอ้ยาชุดนักผจญภัยระดับ master ไอ้จ้า ยังไงก็ท่านผู้ชมก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมตัวเกมจะปิดให้บริการในวันที่ 8 สิงหาคมนะครับผมพ.ศ. 2566 นะครับผม อย่าลืมมาเล่นกันนะครับวันที่อัดวันนี้ก็เป็นวัน ที่ 25 นะครับผมเดือนกรกฎาคมนะครับผม 2566 นะครับผม ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับก่อนเกมจะปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ถ้าเกมปิดเซิร์ฟเวอร์กันไปแล้วเราก็คงจะไม่ได้มีโอกาสมานั่งฟังเสียงเกม Tales Runner ที่แบบตึ้ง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 ที่เรากำลังได้ฟังตอนนี้จะไม่มีโอกาสแล้ว ก็ถ้าอยากจะเล่นก็คงจะต้องไปเล่นเซิร์ฟเถื่อนเอา <laughs> แต่ก็ขึ้นชื่อเนาะว่าเซิร์ฟเถื่อนเนาะมันก็จะมีความเถื่อนมันก็คือมันไม่มีอะไรที่แน่นอนปิดหนีแล้ววันไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย โอ้ของซ้ำก็เยอะพอสมควรนะเนี่ยโอ้ ขี้เกียจรอแล้ว <laughs> โอเคครับของก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูกล่องก่อนนะกล่องไม่รู้กล่องผมหมดหรือยัง ผมก็ไม่ได้นับนะเปิดอย่างเดียว โอ้ยังเหลืออยู่โอ้โห เรามาต่อที่กล่อง ทุย กล่องคุณธรรม7ประการความกรุณานะครับผม101กล่องครับโอ้โห เปิดป่ะเปิดป่ะ ซ้ำเพียบเลย มีแบบไม่ซ้ำบ้างไหมตัวเอง ตึ้งหนึ่ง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  กดปึ้ง กดอีก เฮ้ยดาบราชาแห่งเพลิง อยากได้ดาบสัก3อันนะ จะทำเป็นดาบแบบ 2S อ่ะ โอ้โหซ้ำเพียบเลยโอ้โหโอ้โห โอ้โหอย่างน้อยไม่ได้ของไม่ซ้ำมา2อัน จาก10อัน ซ้ำอีกแล้ว เฮ้ยใจคอมึงคิดไม่คิดจะออกอย่างอื่นบ้างเหรอเพื่อน นี่ใช้เวลาเปิดกล่องมา14นาทีแล้วรู้ไหม แต่คลิปเต็มไม่รู้จะกี่นาทีนะน่าจะสัก20นาทีได้นะ เอ้ยปีก Dark Claw Dark Claw นะครับผม 2S 3S ไม่ออกเลย <laughs> มันน่าจะมีไอ้นี่เนาะมีแบบให้กดแบบซื้อแบบทีละ10กล่อง100กล่องมันจะซื้อสัก1,000กล่องนะเปิดหา 3S อ่ะเนาะ หมดยังวะ เหลือกล่องเดียว เอ๊ะ โอเคครับแล้วเหลือกล่องความอดทนนะครับผม เหลือกล่องสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับกล่องความอดทนนี่จะเป็นมงกุฎนะครับผมมงกุฎนะครับผม ไป100กล่อง ลุย เฮ้ยได้ต่างหูอ่ะได้ 2S แจ๋วเลยครับ โอ้ อดทนจริงๆเลยผมเนี่ย โอ้ปีกนี้ได้แล้วอ่ะมีอยู่แล้วได้จากตกปลาอุ้ย ไอ้ยา รองเท้าสู่ทางสว่างซ่อมแซม เข้าทาเข้าทา 2S ถุงมือวัวพิโร อ้าวถุงมือวัวอีกแล้ว เปิดการกระหน่ำเลยเชื่อผมสิทั้งเซิร์ฟเนี่ย30กล่องสุดท้ายนะครับ เอ้ย ปลีกโปรเจกต์ 2S ครับผม เราเรือจะชัดไปไหนวะ โอ้โห 2S ออกอีกแล้วครับ ออกดีจริงๆไอ้ 2S เนี่ย 3S นี่มึงมีอยู่จริงไหมเพื่อน rate drop มึงเท่าไหร่ฮะ 3S มึง 0.0001% ว่า rate drop มึงอะ อะไรมีไอเทมนักผจญภัยฝึกหัด 4 ชิ้นทำภารกิจสำเร็จ หมวกนักผจญภัยฝึกหัด 30 วันมีแล้วก็นาตรวจสอบรางวัล อะไรก็ไม่รู้นะ โอเคครับเราก็เปิดเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับใช้เวลาไป 16 นาทีนะครับผมโอ้โห คือเปิดเสร็จเรียบร้อยอะ ดูคอลเลกชันผมสิโอ้โหคอลเลกชันผมมาโบราณเลยเนี่ยระดับโบราณแล้วคอลเลกชันผม เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูของของเรา มาดูของโอ้โหของนี่เต็ม โอ้โหดู ไปดูปีกสิว่าปีกไม่สวยเท่าไหร่ดูปีกนี้สิเฮ้ยปีกนี้เท่ว่ะเฮ้ย มันเหมือนหุ่นยนต์น่ะเท่เฮ้ยปีกนี้เท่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  โอ้โหของผมมีกี่หน้าเนี่ย ไปดูสิ กี่หน้าโอ้โห โอ้โห โอ้โห100หน้าได้มั้งเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย28หน้าท่านผู้ชม ของใหม่ผม28หน้าครับผม โอ้โห แม่งสุดจริง สุดจริงสุดจริง ของนี่คือเพียบเลยนะครับผมใช้กันไม่หวัดไม่ไหวนะ ชุดผู้ทรงเสน่ห์นะใส่ดีกว่าใส่ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ ส่วนถุงมือก็ใส่เป็นมังกรทองนี่ มงกุฎไม่เอาเราชอบมงกุฎข้างล่าง นี่ดีกว่าไปไหนวะ นี่ หยาดน้ำค้างครับผม โอ้ยก็เปิดกันเมื่อยมือเลยเดียว <laughs> ใส่เป็นนี้ก็ได้ โอเคครับผมก็ จะประมาณนี้เนาะ สำหรับของของเรานะครับผมเดี๋ยวผม ซื้ออันนี้ด้วยละกันเนาะ เราไม่ได้เซตของคุณธรรมก็ไม่เป็นไรเราซื้อตัวนี้มา เราซื้อ เซตของกล่อง7บาปแล้วกันนะ7บาปไปแล้วบาป7ประการเฮ้ยมันก็ติดไออนิเมะเรื่อง7บาปจริงเลย โอเคครับผมนี่ เราก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ๋ออันนี้มันทั้งเซตเหรอผมไม่รู้ผมซื้อมั่วหมดอะผมก็ไม่รู้ไง <laughs> อันนี้ใส่เพื่อความเท่นะครับผม สุดยอดครับสวยงามครับหรือว่าจะใส่เป็นชิ้นก็ได้ สวยงามครับนี่เราจะใส่เป็นชิ้นก็ได้ไม่จำเป็นต้อง ใส่ให้ครบทุกชิ้น ใส่หน้ากาก นี่ปีกอะปีกไม่เอาปีกไม่เอา ปีกผมเอาเป็นอะไรวะ อันนี้อะไรนะอ๋อล่มอ๋อ ปีกแกไม่ไหนวะหาไม่เจอ เดี๋ยวของมันเยอะ เอ้ยปีกนั้นไปไหนวะ ขอเวลาหาก่อน ของมันเยอะเกิน ปีกนั้นไปไหนวะ เอาหาไม่เจอ หาไม่เจอก็ช่างหัวมัน <laughs> ยังไงก็อย่าลืมไปเล่นกันแล้วกันนะครับผมสำหรับเกม Tales Runner เนาะ ก็ใกล้จะปิดเซิร์ฟนะครับผมมาอย่าลืมมาคิดถึงความหลังกันนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ผมลาเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะสัก30นาทีได้มั้ง <laughs> แค่อัดเปิดกล่องมันก็ล่อไป20นาทีแล้วอะ <laughs> โอเคครับผมยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันย้อนความหลังกันนะครับ รอบนี้เป็นการเปิดกล่องเดี๋ยวรอบหน้าเราเป็นการไปตะลุยสนามนู้นสนามนี้นะครับผมก่อนที่เกมจะปิดเซิร์ฟเวอร์นะเรามีเวลาเล่นประมาณสัปดาห์2สัปดาห์นะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย